สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ แท็กซี่เจริญนครนะครับ จำหน่ายหรือซื้อขายรถแท็กซี่มือสองคุณภาพดี มีรถให้เลือกในสต็อกจำนวนมากครับ มากกว่า 170 คัน อันนี้ก็จะเป็นรถที่ ลูกค้ามาสั่งจองแล้วก็รอรับรถนะฮะ ร้านเราจะตั้งอยู่ตรงข้ามถนนเจริญนครซอย 54 ติดถนนใหญ่เลยนะครับ หาไม่ยาก ติดตรงข้ามถนนเจริญนครซอย 54 มีขายทั้งป้ายแดงและมือสองนะครับ ป้ายแดงเราก็จะดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 69,000 บาท รถเขียวเหลืองผ่อนเดือนละ 22,000 บาท หรือว่าจะเป็นรถมือสองที่ ปี 2015 16 17 ก็มีให้เลือกจำนวนเยอะนะครับ รถเขียวเหลืองสภาพ สวย ผ่อนดาวเริ่มต้นที่ 29,000 ผ่อนเดือนละ 17,000 ผ่อนเป็นรายเดือนนะครับ ร้านเราเปิด 8:30 นถึง 5 โมงเย็นจันทร์ถึงเสาร์นะฮะ วันนี้ผมจะพามารีวิว รถเขียวเหลืองทะเบียน1มข7627 คันนี้จะเป็นรถเขียวเหลืองแท้นะครับ LPG ห้องเครื่องสวยเดิมสภาพไม่มีชนหนักนะครับ ที่นี่คัดรถ เฉพาะแท็กซี่สุดสวยๆเกรด A นะฮะชนหนักเราไม่ซื้อเข้า1มข7627นี่จะเป็นรถเขียวเหลืองเดิมนะครับ รถจากเจ้าของเดิมใช้เอง ก็จะ สภาพโดยรวมก็จะสวยครับซื้อเข้ามาก็ แทบจะไม่ต้องทำอะไรมากเลย แต่รถของเราซื้อเข้ามาก็จะทำสีเครื่องช่วงล่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ ทุกอย่างให้ใหม่ครับก่อนที่จะผ่าน QC แล้วมาจอดให้ขายอยู่ที่หน้าร้าน บางทีซื้อมาก็ยังไม่ทันได้เข้าอู่เลยลูกค้าก็จองไว้แหละ เดี๋ยวมาดูสภาพกันโดยรวมนะครับ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 240,000 ก๊าซ LPG นะครับ ก๊าซ LPG ข้อดีก็คือจะเป็นก๊าซเย็น เครื่องไม่โทรมง่าย ออกต่างจังหวัดหาที่เติมง่าย อันนี้ก็ LPG หัวฉีด รถสวยเดิมทั้งคันนะครับสีเขียวเหลือง ข้อดีของเขียวเหลืองก็คือ1เราเป็นผู้ครอบครองในสำเนารถ2ก็คือ เวลาเราผ่อนหมดเนี่ยเสียค่าโอนกลับแค่ 1,200 ค่าใช้จ่ายน้อยมาก คันนี้ผมเปิดดาวไว้ที่ ครับเดี๋ยวพาชมภายในกันครับเดี๋ยวมาคุยเรื่องเงินดาวกัน คันนี้ผมเปิดดาวไว้ที่39,000นะครับ ผ่อน48งวด 20,000 ก็หาเฉลี่ยหาต่อวันวันละ600กว่าบาทนะครับหรือจะผ่อน54งวด4ปีครึ่งก็งวดละ 18,800 กว่าบาทนะฮะก็หาวันละ600กว่าบาทเหมือนกัน หรือจะผ่อน60งวดงวดละ 17,000 กว่าบาทนี้ฮะก็ หาวันละ590บาท มีเนี่ยฮะมีเรทให้ลูกค้าเลือก3เรท ในสภาวะเศรษฐกิจที่หาเงินยากเราก็ลองดูว่า จะเลือกผ่อนแบบเรทไหนนะฮะ ที่มันสามารถหาพอหาได้ ครับรถสวย ลูกค้าที่สนใจหรือว่าจะมาดูรถก็เข้ามาดูรถหรือว่าทดลองขับได้เลยนะครับ มาดูรถสภาพรถก่อนตัดสินใจซื้อรถนะครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพมือสองที่ดาว 29,000 รถเหลือประมาณ5ปีนะฮะสภาพโดยรวม ทำสีเครื่องช่วงล่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ทุกอย่างให้ใหม่ครับ รถมือสองแต่สภาพเกรด A อันนี้ลูกค้าจองแล้วครับ รอส่งมอบสองคันนี้ก็ลูกค้าจองแล้ว เนี่ยร้านเรามีรถอยู่ในสต็อกอยู่ประมาณเกือบ180คันนะฮะ มีให้เลือกทั้ง NGV LPG รถที่กำลังเก็บงานอยู่ที่อู่ของเรานะอู่ใหญ่เราถ้าลูกค้าสนใจจะสั่งจองรถก็เข้ามาหาผมได้ครับ เดี๋ยวจัดรถให้ตามงบที่ลูกค้ามีดาวเริ่มต้น 29,000 ผ่อนเดือนประมาณ 17,000 ขึ้นนะฮะหาวันละ500กว่าบาทผ่อนเป็นรายเดือนนะครับย้ำผ่อนเป็นรายเดือน ฝากลูกค้าติดตามเราได้ทาง2ช่องทางครับเพจ Facebook ก็นี่ครับ ซื้อขายแท็กซี่ป้ายแดงและมือสองหรือว่า YouTube พิมพ์คำว่าแท็กซี่มือสอง นี่ก็จะเจอช่องของผมนะ เดี๋ยวไปเจอที่ผมรีวิวไว้ ฝากลูกค้าด้วยนะครับผมสวัสดีครับ